สวัสดีครับกลับมาพบกันหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับหนึ่งจะมารีวิวถังป๊อปคอร์นตัวใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาดูกันข้างในนะครับ วันนี้นะครับตอนนี้หนึ่งมีผู้สนับสนุนรายการด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ ก่อนที่เราจะมาชมกันก็เดี๋ยวเราแวะไปดูเขาสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ มันคือสบู่เมซิโอนะครับเป็นสบู่สูตรลับเฉพาะเลยนะครับ เนี่ยพอหนึ่งไปล้างมาแล้วทุกคนตอนนี้ผิวรู้สึกผิวมัน ลื่นๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็ดูขาวขึ้นนิดนึงเปล่า อ่ามีความ ขาวขึ้นมานิดนึงอ่า เห็นไหม โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสบู่สูตรลับเฉพาะตัวนี้ที่ดังมากใน TikTok นะครับ ก็เดี๋ยวหนึ่งจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากสั่งซื้อก็สามารถกดลิงก์นะครับ แอดไลน์ไปบอกแม่ค้าได้เลยนะครับ ตอนนี้แม่ค้ารอตอบอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครช้าเนี่ยตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ ถ้าใครช้าอาจจะต้องรอโปรโมชั่นอันใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ กลับมาพบกันหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับหนึ่งจะมารีวิวถังป๊อปคอร์นตัวใหม่นะครับก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย มันก็คือ ตัวนี้ เป็นถังป๊อปคอร์น My Little Pony นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Pinkie Pie นะครับ มา Pinkie Pie ของเรานั่นเอง น้องตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ เป็น Pony สีชมพูเนาะตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสัดส่วนโดยรอบกันดีกว่า น้องก็จะมี <laughs> จะงอยตรงนี้นะครับ โอ้ถ้าเด็กเล็กๆเล่นเล่นเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะเพราะมันค่อนข้างจะแหลมนะตรงนี้เนาะแข็งด้วยแหลมด้วย อืมถังป๊อปคอร์นของเขาก็คือจะเปิดฝาด้านบนนะ เป็น ด้านบนเป็นตรงผมเนาะ เปิดฝา ข้างในกว้างมากๆเลยนะครับ ส่วนวัสดุเนี่ยเขาก็จะเป็นวัสดุสีชมพูเลยนะ ไม่ได้แบบว่ามาพ่นสีนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีชมพูตรงหน้าเขาเนี่ยชมพูอ่อน ตรงผมเนี่ยเป็นชมพูเข้ม แต่ตรงที่ทำการพ่นสีเนี่ยก็จะเป็นตรงตานะทำการเคลือบสีเอา ตาสวยอยู่นะ เห็นไหม ตาสวยอยู่ อันนี้ก็สวย มีขนตา มีอะไรก็ถือว่า งานค่อนข้างดีนะครับ ตรงแต่ตรงปากอ่า ตรงปาก ตรงปากก็มีสีนะ แต่ตรงปากไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เป็นการพ่นอ่ะ มันเป็นการ ยังไงอ่ะ มันก็ทาสีอะไรแต่มันทา มันไม่ได้เหมือนสกรีนตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นสกรีนแบบมันๆนะ แต่ตรงนี้เป็นพ่นสีปากมานะครับ นะ ด้านล่างนะก็จะมีหางมีลายตรงสะโพกนี้ด้วยนะเห็นไหมเป็นลายลูกโป่งบอลลูน อืม เก็บรายละเอียดได้ดีอ่ะหนึ่งชอบอ่ะ ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างจะสแตมป์ว่า สองพัน อ่ะ My Little Pony สองพันยี่สิบเอ็ด อืม ที่เมเจอร์ ไม่เห็นไหม โอเค ฐานใหญ่มากตั้งได้มั่นคงแข็งแรงดี น้องอาจจะเอียงคอไปทางด้านขวานิดนึงอ่า อันนี้เขาใช้ส่วนประกอบแบบน็อตเนาะมีการเอาน็อตมาเห็นไหม เป็นส่วนประกอบน็อตยึดติดกัน มีน็อตหลายจุดเลยอ่ะอันเนี้ยถ้าให้เด็กเล่นเด็กใช้ต้องระวังนะเผื่อน็อตมันหลุดหายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดความสูงกันเลยดีกว่านะครับอ่ะ ความสูงของเขาเนาะจากฐานถึงด้านบน เดี๋ยว เนี่ยแค่นี้นะอ่ะ อะไรเนี่ย ประมาณ สามสิบสามเซนอ๋อประมาณสามสิบสามเซนตรงนี้ อ่ะเป๊ะเลยสามสิบสามเซนนะครับ ความกว้างเหรอจากตรงไหนดีอะ โหน้องตัวใหญ่อะความกว้างฐานแล้วกันนะความกว้างฐาน ตรงนี้ฐานนะยาวตรงนี้ยี่สิบเซนเลยนะทุกคนยี่สิบเซน ด้านแนวขวางตรงนี้เอ่อ สิบห้าเซนนะครับ มันคุ้นๆว่ามันจะมีน้อง Little Pony ตัวใน Pinkie Pie ตัวหนึ่งที่เคยออกมาแล้วของค่ายเมเจอร์เหมือนกันนะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นแก้วน้ำเนาะออกมาเมื่อ เมื่อปีไหนอ่ะน่าจะเป็นเมื่อสองปีที่แล้วไหมเอ้าสองพันสิบเจ็ดนะทุกคนอันนี้สองพันสิบเจ็ดนะ มา อ่าอันนี้ออกมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ด Harbor สองพันสิบเจ็ด อันเนี้ยหนึ่งจำได้ว่ารอบแรกที่หนึ่งที่เขาขายอ่ะหนึ่งไปซื้อไม่ทันต้องไปซื้อรอบสองมาเนาะอ่ะอันนี้เป็นแก้วน้ำกับถังป๊อปคอร์นสามารถเอามาตั้งวางรวมกันได้เพื่อนๆดูนะคะว่ามันแตกต่างกันมากเลยเนาะ แต่โดยรวมเนี่ย เหมือนกัน วัสดุของ ถังป๊อปคอร์นตัวใหม่นะตรงสีชมพูอ่อนเนี่ยจะอ่อนกว่าอันนี้นะ อันนี้ตรงสีชมพูอ่อนเนี่ยจะค่อนข้างเข้มกว่าอันนี้ แต่สีชมพูที่เป็นทรงผมเนี่ย สีเดียวกันโทนสีเดียวกันเนี่ยอันนี้โทนสีเดียวกันเลยแต่ตรงเนื้อเขาเนี่ย อันที่เป็นแก้วน้ำเนี่ยจะเข้มกว่า แล้วก็ตรงลายบอลลูนอันนี้เป็นบอลลูนแบบนี้เห็นไหม เป็นบอลลูนสามอันอันนี้เป็นบอลลูน สามอันเหมือนกันแต่คนละแบบกันเห็นไหม อ่าหนึ่งลืมบอกไปนะครับอันนี้เนาะอันนี้หนึ่งซื้อมาในราคาสามร้อยยี่สิบบาทนะครับสามร้อยยี่สิบบาทได้อะไรบ้างได้นี่ ป๊อปคอร์นอันนี้นะ เขาใส่แยกถุงมาให้นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่โรงหนังถึงโรงหนังจะเปิดแล้วนะครับแต่เขาไม่มีนโยบายที่ให้เราไปกินป๊อปคอร์นหรือกินน้ำภายในโรงหนังนะครับพอไปถึงปุ๊บพนักงานก็จะถามก่อนว่าดูหนังหรือเปล่าครับถ้าเกิดดูหนังเนี่ยเขาจะไม่ให้กินนะครับให้ซื้อกลับบ้านได้เท่านั้นจะได้ได้ป๊อปคอร์นแบบนี้หนึ่งถุงนะครับนอกจากจะได้ป๊อปคอร์นแบบนี้แล้วก็ยังได้แก้วน้ำสองใบด้วยกันนะครับแก้วอันนึงก็จะเป็นแก้ว My Little Pony แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกแก้วหนึ่งเป็นแก้วของเมเจอร์แบบนี้นะครับได้น้ำเต็มทั้งสองแก้วเลยนะครับ ก็คือทางพี่ๆเขาก็ใจดีว่าจะอันเนี้ยจะใส่น้ำมาหรือเปล่าจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ แก้ว My Little Pony ก็จะมีนะครับ ม้า Pony ครบทั้งห้าตัวเลยตัวเด่นของเขาเนาะมีตัวนี้ เอาเป็นว่าอันเนี้ย อาจจะถูกใจสายหวานมากๆเลยนะครับสมควรมีสะสมติดบ้านไว้เนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปซื้อมานะครับนี่มาตั้งโชว์น่ารักน่ารักเนาะวันนี้หนึ่งไปก่อนแล้วนะครับทุกคนแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย